สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโจทย์เกี่ยวกับกลศาสตร์ของไหล โจทย์ของเรา มีอยู่ว่า ถ้าต้องการ ให้น้ำพุ่งออกจากปลายท่อน้ำดับเพลิงด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวิ ซึ่งอยู่ห่างจากปลายท่อเล็กน้อย กำหนดให้เส้นผ่านศูนย์กลางของท่อ A และ B เท่ากับ สิบ เซนติเมตร และ หก เซนติเมตร ตามลำดับ และความดันบรรยากาศ สิบ ยกกำลังห้า ปาสคาล จงหาความดันที่จุด A ซึ่งอยู่ห่างจากปลายท่อเล็กน้อย จากโจทย์นะคะ เขากำหนด ที่เขากำหนดมาให้ก็จะมีความเร็ว ความเร็วก็คือ วี บี เท่ากับ สิบ เมตรต่อวิ แล้วก็ให้มาอีกอันนึงคือเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อ A เท่ากับ สิบ ก็ สิบ เซนติเมตร ก็จะกลายเป็น ดี เอ เท่ากับ สิบ เซนติเมตร แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของท่อ B เท่ากับ หก เซนติเมตร ก็คือ ดี บี เท่ากับ หก เซนติเมตร แล้วก็ความดันบรรยากาศ สิบ ยกกำลังห้า ปาสคาล ก็คือ พี บี เท่ากับ สิบ ยกกำลังห้า ปาสคาล ที่เรารู้ว่าทำไมถึงเป็น พี บี เพราะว่าโจทย์เขาให้เราถามหา พี เอ พี เอ เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาเริ่มทำเลยนะคะ อัตรา การไหล ก็คือ อาร์ เอ เท่ากับ อาร์ บี พื้นที่หน้าตัด A คูณพื้นที่หน้าตัด B เท่ากับ พื้นที่หน้าตัด B คูณพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัด B คูณ ความเร็ว B แล้วก็เราจะมาหา วี เอ ใช่ไหมคะ เราก็ย้ายข้างพื้นที่หน้าตัด A มาอยู่ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น V ความเร็ว A เท่ากับพื้นที่หน้าตัด B คูณ ความเร็ว B ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัด A อันเนี้ยเราจึงให้เป็นสมการที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาเขียนสมการแบร์นูลี่แป๊บนึงนะคะ สมการ แบร์ นูลี่ สมการแบร์นูลี่คือผลรวม ของความดัน สมการแบร์นูลี่คือ พี เอ บวกเศษหนึ่งส่วนสองโร วี เอ กำลังสอง บวกโร จี วาย เอ เท่ากับ พี บี บวกเศษหนึ่งส่วนสอง โร วี บี กำลังสองบวกโร จี วาย บี พอเสร็จ เออเศษหนึ่งส่วนสองโล วี เอ ยกกำลังสองนี่คือพลังงานจลน์ ส่วน ส่วนโล G Y A ตรงนี้คือพลังงานศักย์ สมการทั้งสองฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้มีค่าเท่ากัน เราจึงให้เป็นสมการที่สอง หลังจากนั้นเราก็แทนค่านะคะ แทนค่าสมการที่หนึ่งลงในสมการที่สอง เราก็จะได้ว่า อันดับแรกเราก็เขียน เขียนสมการแบร์นูลีอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็น พี เอ บวกเศษหนึ่งส่วนสองโล วี เอ กำลังสองบวกโล จี วาย เอ เท่ากับ พี บี บวกเศษหนึ่งส่วนสองโล วี บี กำลังสองบวกโล จี วาย บี หลังจากนั้นเขาให้เราหาความดัน A ใช่ไหมคะ แล้วก็ย้ายตรงนี้ ย้ายตรงนี้นะคะ มาอยู่ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ ก็จะได้เป็น พี เอ เท่ากับ พี บี บวกเศษหนึ่งส่วนสองโล วี บี กำลังสองบวกโล จี วาย บี ลบเศษหนึ่งส่วนสองโล โลใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือ วี เอ วี เอ แล้วก็แทนค่าเป็นตัวนี้ค่ะ ก็ได้เป็น เอ บี วี บี ส่วน เอ เอ ทั้งหมดยกกำลังสองลบโล จี วาย เอ หลังจากนั้นเราก็ อันไหนที่สามารถรวมกันได้ก็รวม อันไหนที่สามารถตัดตัดกันได้ก็ตัดค่ะ ก็จะได้เป็น พี เอ เท่ากับ พี บี บวกเศษหนึ่งส่วนสองโล วี บี กำลังสอง หนึ่ง B ลบ A ทั้งหมดยกกำลังสองบวกโล G Y B ลบ Y A หลังจากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะคะ เท่ากับ สิบยกกำลังห้าบวกหนึ่งส่วนสองโลเราก็คือ สิบยกกำลังสาม V เราคือ สิบยกกำลังสองแทนค่าลงไปค่ะ อันนี้ พื้นที่ เอ บี พื้นที่หน้าตัด A พื้นที่หน้าตัดมีสูตรว่า พาย พายค่ะ พาย r ยกกำลังสอง แล้วก็เอาพายพื้นที่หน้าตัด เอ บี เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง r ตัวนี้เรามาจากโจทย์ที่ให้มาเอามาหารสองค่ะ ก็จะได้เป็นพายสามยกกำลังสองส่วนพายห้ายกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง หลังจากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขค่ะ พอเรากดเครื่องคิดเลขนี้ กดไว้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสอง หนึ่งลบ ศูนย์จุดสามหก ทั้งหมดยกกำลังสอง จะเท่ากับ สิบ ยกกำลังห้า คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ สี่สามห้า ก็จะกลายเป็นเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สามห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า ปาสคาล ก็ถือว่าเสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ